ทุกครั้งที่ผมได้มาเที่ยวลพบุรี ผมจะตื่นตาไปกับโบราณสถานมากมายในย่านเมืองเก่า การจัดวางกลุ่มอาคารต่างๆ ที่มีร่องรอยของคูเมือง กำแพงที่แสดงถึงอาณาเขต และแบ่งประเภทพื้นที่การใช้งานที่ดีอย่างเป็นระบบ คือหลักฐานที่ทำให้เรารู้ว่า คนสมัยก่อนก็มีองค์ความรู้ด้านการวางผังเมือง
เมื่อมีพรบผังเมืองปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ได้มีการวางผังเมืองรวมเมืองลพบุรีนะครับ แล้วก็จะควบคุมตรงบริเวณที่เป็นเมืองเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมโบราณสถาน และส่วนที่จะให้เจริญมาเนี่ยก็จะถัดเข้ามามาทางวงเวียนสระแก้วนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่การค้าที่หนาแน่น แล้วพอขยายมาทางวงเวียนพระนารายณ์ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเขตราชการ โคกสำโรงตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นผังเมืองรวมเมืองโคกสำโรง ในตัวเมืองโคกสำโรงจริงมันก็เป็นเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะแออัดแหละ รอบๆในเขตผังเมืองรวมโคกสำโรงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ตามผังเมือง แล้วก็มีถนมีถนนตามผังเมืองอะไรต่ออะไรครบถ้วนหมด พื้นที่ตรงนั้นเป็นส่วนมากเป็นที่รกร้าง มันไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เนื่องจากเป็นที่พื้นที่ตาบอดนะก็ใช้ได้เพราะการเกษตรทำไร่ทำนาไอ้ที่จะเข้าพัฒนาให้มันเจริญและรองรับกับที่ผังเมืองที่เราวางไว้อะมันก็ไม่สามารถทำได้เต็มที่
คือที่ดินตาบอดคือที่ดินที่ไม่มีถนนออกสู่สาธารณะถนนที่ตัดบางครั้งก็ตัดไปด้านหนึ่งแต่ว่าที่อยู่ด้านในเนี่ยก็ไม่มีทางออกแต่ถ้าเข้าสู่กระบวนการจัดรูปที่ดินเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ที่ดินตอนนั้นไม่ตาบอด การจัดรูปที่ดินนะครับเป็นวิธีการพัฒนาพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพหลักการของการจัดรูปที่ดินคือการนำเอาแปลงที่ดินที่อยู่ติดกันหลายๆแปลงมารวมกันนะแล้วก็จัดระเบียบแปลงโดยมีเงื่อนไขว่าที่ดินทุกแปลงเนี่ยจะต้องติดถนนมีระบบสาธารณูปโภคที่พร้อมสำหรับการใช้ประโยชน์ในอนาคตพัฒนาเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยหรือพัฒนาเป็นพื้นที่ย่านพาณิชยกรรมก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องมีการเวนคืนแต่ต้องอาศัยความร่วมมือของเจ้าของที่ดินเข้ามาร่วมในการพัฒนาพื้นที่ครับ การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดลพบุรีอยู่ที่บริเวณหมู่เก้าตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นถนนตามผังเมืองรวมสายงอหนึ่งซึ่งมีเขตทางใหญ่นะครับเขตทาง สี่สิบ เมตรอันนี้ก็เป็นถนนสายหลักขนาดพื้นที่ที่เราจัดรูปเนี่ยสามร้อยสามสิบห้าไร่เจ้าของที่ดินเก้าสิบรายนะครับแปดสิบสี่แปลง วิธีการก็คือว่าเชิญเจ้าของที่ดินเหล่านี้มาบอกเอามาทำถนนตามผังเมืองรวมด้วยกัน ข้อดีคือว่าไม่ต้องโดนเวนคืน ถ้าโดนเวนคืนแล้วเนี่ยเขาก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าถ้าจัดรูปเนี่ย เขาอุทิศที่ดินประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใช้ในการก่อสร้างถนน ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่ดินหาประโยชน์ สำหรับเอาเงินเหล่านี้มาทำถนนสายรองนะ เพราะว่างบประมาณที่เราให้เนี่ยเราให้แต่ถนนสายหลัก ถนนสายรองเนี่ยก็ต้องใช้เงินของโครงการที่เป็นที่ดินหาประโยชน์มามาทำ
โครงการจัดรูปที่ดินในเขตตำบลโคกสำโรง ชาวโคกสำโรงจะได้ประโยชน์ เรื่องแรกก็คือเรื่องการคมนาคม การสัญจรที่วิ่งตรงมาจากลพบุรี เพื่อจะไปทางบ้านหมี่ สามารถวิ่งใช้เส้นทางที่ทางโครงการจัดรูปที่ดินได้ดำเนินการ โดยไม่ต้องวิ่งเข้าสู่เมืองโคกสำโรงนะครับ แล้วก็เป็นการรองรับการขยายตัวของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตตลาดโคกสำโรง ซึ่งมีประชากรหนาแน่น การขยายตัวของเมืองเนี่ยขยายไม่ได้แล้ว ก็จำเป็นต้องออกมาที่บริเวณที่จัดรูปที่ดิน ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของที่ดิน
ราคาที่ดินนะครับก่อนที่ยังไม่เริ่มโครงการนะมันถูกมากเลยนะไร่นึงประมาณสักไม่ไม่เกินแสนมั้ง
จากที่เป็นที่ตาบอด การใช้ประโยชน์แทบจะเป็นศูนย์ เมื่อเข้าร่วมโครงการจัดรูปที่ดินแล้ว เพิ่มมูลค่าขึ้นเป็น สิบ เท่า
แม้ว่าเจ้าของที่ดินจะบริจาคที่ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาที่ดินมันขึ้นไป ห้าเท่า หกเท่า สิบเท่าเนี่ยมันก็คุ้ม
เสียที่ดินไปประมาณ ยี่สิบ กว่าตารางวา
ครับผม
แต่เราก็ได้ประโยชน์ คือเราได้มีสาธารณูปโภคเข้ามา มีไฟฟ้า
ครับ
มีน้ำประปา แล้วก็มีถนนการคมนาคมสะดวกขึ้น เราก็พอใจ
ทั้งนี้โครงการได้จัดเตรียมพื้นที่จัดหาประโยชน์จำนวน สิบเอ็ด แปลง รวมพื้นที่ประมาณ เจ็ด ไร่ มูลค่าประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบหก บาท เพื่อเป็นค่ารื้อย้ายอาคาร และค่าก่อสร้างถนนสายย่อย แต่ยังขาดงบประมาณเพื่อใช้ในการก่อสร้างระบบไฟฟ้า ประปาภายในโครงการ งานเชื่อมทาง และค่าก่อสร้างถนนสายรองบางส่วน กองทุนจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ได้พิจารณาอนุมัติเงินอุดหนุน ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท เพื่อเป็นค่าก่อสร้างระบบไฟฟ้าภายในโครงการ จำนวน สี่ล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ระบบประปา จำนวน สิบเอ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานเชื่อมทางจำนวน สี่ล้านสองแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท และผิวถนนคอนกรีตสายย่อย จำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นสองพันยี่สิบสอง บาท เมื่อโครงการได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุนจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ ส่งผลให้พื้นที่โครงการมีระบบไฟฟ้าและระบบประปา เพื่อรองรับการเจริญเติบโตและการขยายตัวของชุมชนในอนาคต และภาพความสุขความสำเร็จเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและแพร่หลาย ด้วยโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ในทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยอย่างแน่นอน